สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม ตัดหญ้า มาเริ่มกันเลย
สวัสดีนะทุกคน
มาเล่นกันนะ สวัสดีนะคือมา
อ่าใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมตัดหญ้า
ตัดหญ้าอุ๊ย
ซึ่งเราก็เคยเล่นเกมนี้แล้วไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังเป็น noob เหมือนเธอ โอเคมิเดฟเราจะเริ่มด้วยคุยกับคนนี้
เลเวลหกเหรอ
เราเราเคยเล่นเกมนี้นานแล้ว แต่ว่าแบบเราเล่นไปนิดนึง ไปมาคุยกับคนนี้กันเถอะมิเด อ๋อก็คือเมื่อข้างบนเต็มอะเธอก็จะได้เหรียญมินดี้
อ่า
หรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มาคุยกับคนนี้กันเถอะ สวัสดี
ใครอ่ะ
เพื่อนของเธอเออ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีเพื่อนของเรา เธอทำอะไรอยู่ วันนี้ที่สงบสุขเหรอ เธออยากจะคุยเกี่ยวกับอะไรเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรกด exit เลย ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นแบบ ตอนแรกเรานึกว่า
เควส
เออ ใช่ โอเค ก็คือง่ายๆก็คือเธอเห็นปะ
เราต้องทำอะไรอ่ะ
เธอจะเก็บหญ้าแล้วเธอก็เอามาซื้ออัปเกรดพวกนี้มันเด้
อ๋อ
ซึ่งเธอจะซื้ออัปเกรดอันไหนเหรอ แล้วเราเพิ่มซื้ออัปเกรดนี้
ซื้ออัปเกรดนี้ก็แล้วกัน buy buy more
ไม่ได้เราดูขยะเอาขยะออก อันไหน
ขยายออกได้อ๋อ
เธอจะซื้ออันไหน
ฉันซื้อได้
กดไปดิ กดไปดิ เดี๋ยวเราอ่านให้ อันนี้ก็คือเพิ่ม เอ็กซ์ พี อ่ะมันดิ
งั้นขอ กด buy เนาะ
อ่า
โอเค
ก็คือเธอจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะ
อันนี้คือ
ก็คือหญ้าอ่ำจะมีอ่ำทุ่ง หญ้ามันจะมีหญ้าเยอะขึ้นอะทุ่งหญ้า อ่าโอเค
ซื้อแล้วเนาะ
อ่า
โอเคขอให้ทุ่งหญ้าเยอะ
อ่าเราเล่นเกมนี้ เอ่อนานแล้วแหละ แต่แบบ เราเราเรายัง noob อยู่อ่ะมินเด้ดูดิใน leaderboard อ่ะดูดิ
เออ
ว่าคนเป็นแบบหลักอะไรไม่รู้
โอ้โห นูบอะไรเนี่ย
ถึงแม้เราจะเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราก็ยัง noob เพราะว่าเราเข้ามาแบบนึง
นูบอะไรเนี่ย เธอโคตรเยอะเลยอ่ะ
เราไม่รู้นะว่า
หลายคนมีอยู่หมื่นเออแสนล้านกว่ากว่าอันนี้คืออะไรอ่ะอีกด่านหนึ่งเหรอ คืออะไรด่านหนึ่งเหรอ
เราไม่รู้อะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ claim daily reward ตรงนี้ได้
เคลมไป
อ๋อต้องรออีกยี่สิบสามชั่วโมง
ยี่สิบสามชั่วโมงโห โอเค อุ้ยทุกคน
ตอนเราลอง
เก็บหญ้าไปเรื่อยๆ
เรางงนะเราเล่นเกมนี้
grass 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 โอเค ฉันได้เยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวเราดูจะ
ทำไมเก็บอันนึงได้โคตรเยอะเลยอะ
โอเคอันนี้คือเก็บพวกหญ้าก็ อ่ะแต่เรางงบนหัวเธอเธอเห็นป่ะสี่เต็มห้ามันคืออะไรเธองงป่ะ
แต่ว่าข่าวดีก็คือ ฉันซื้ออันนี้ได้แล้ว
ซื้ออะไร อ๋อเดี๋ยวเราดูอันนี้ก็คือวิ่งเร็วขึ้น เอ้ยออกกดออกก่อนตรงนี้
วิ่งเร็ว
เอออันนี้ก็คือวิ่งเร็วขึ้น
อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่อีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้
นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่อีกอันอันเนี้ย
อันนี้
อ่ะก็คือวิ่งเร็วขึ้น
ก็นี้นี่แหละ ก็นี้นี่แหละที่ฉันกดไป
เรารู้เรารู้ อ่าก็คือวิ่งเร็วขึ้น เราไม่รู้นะว่าเราไม่รู้นะว่าเล่นเกมนี้ยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันกินได้ป้าไม่ได้
แต่ว่าเรารู้เก็บหญ้าแล้วก็
อะไรอ่ะ
เรืออ๋อก็คือเมื่อ level up เธอจะมีอันนี้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเจ็ดอ๋อนี่มันได้เท่ากับเราแล้วนี่
อ่า เร็วมากเลย
อ่าเธอก็จะได้หญ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆเออแต่ว่าตอนตอนแรกอะตอนที่เรายังไม่ได้อัดคลิปว่าเราเผลอซื้ออันหนึ่งไปอะ เราเผลอซื้ออัปเกรดอันหนึ่งไป แล้วเรางงนะเล่นเกมนี้ยังไงอะ
เฮ้ย เฮ้ย เขาบิน ขอขอลองบินตรงนี้บ้าง เมื่อกี้เขาบินน่ะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบที่วาร์ปหรือแบบแคนนอนที่พุ่งเข้าเราไปอีกโลกหนึ่งหรือ
เออ น่าจะใช่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาวิ่งโคตรเร็วมาที่เนี้ย เขาเก็บวิ่งเร็วทำไมก่อน
อ่าแล้วก็อัปเกรด
เขาน่ากลัว เนี่ยเห็นไหมเขาวิ่งไปอ่ะ แล้วคุณดูดิ
เออไม่รู้ช่างเขาเถอะ
<laughs> งั้นฉัน เออ ยังซื้ออันนี้ไม่ได้เฮ้ยบิลเลียนเลยเหรอ เยอะจังเลยอ่ะ อันนี้สุดได้แค่นี้เหรอ ฉันจะเก็บซื้อ
อ๋อสามารถซื้ออันนี้ได้เรื่อยๆอันนี้คุ้มคุ้มคุ้ม
เอาไหนอ่ะ เก็บซื้อไหนอ่ะ
เฮ้ยคุ้มจริงคุ้มจริงอันแรกสุดอะก็คือจะเพิ่ม
อันนี้เหรอ
เออก็คือเมื่อเก็บหญ้าจะได้เงินเยอะขึ้น
ไออันสิบ อันสิบ
เออเอออันแรกสุดอะ เออก็คือเมื่อเออไม่ไม่ไม่อันสิบอะไรอ๋อเออเออราคาสิบเออคือคุ้มใช้เงินทั้งหมดซื้อเลยก็คือเธอจะได้เงินเยอะขึ้นนะมินดี้เมื่อเก็บพวกหญ้า
อันสิบ อืม
อ่ะคราวนี้ลองเก็บหญ้าหนึ่งดิ ลองเก็บหญ้าหนึ่ง
ทำไมฉันซื้ออีกไม่ได้อ่ะ สิบบาทไม่ใช่เหรอ
ก็ดูหญ้าข้างบนไม่มันค่อยๆเพิ่ม
แปดสองสองฮะ
ลองเก็บหรือไม่มันจะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆไปคุ้มปะ
เออ ได้เยอะจังเลยวะ
เออเฮ้ยเธอเวลแปดแล้วอ่ะเรายังเวลเจ็ดอยู่เลยเสื้อแรก
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะเราเผลอซื้อ growth speed
อ๋อฉันนึกว่าเพิ่มหญ้าแบบเพิ่มหญ้าบนพื้นน่ะ
เราเผลอซื้อ
ฉัน ตกใจหมดเลย เฮ้ย ฉันได้โคตรเยอะอะ ตอนเนี้ย อันนี้คืออะไรนะคุณ
อ๋อ
อันเนี้ย
เดี๋ยวดูดิ
อัน อัน อันเนี้ย
ก็คือสามารถตัดจากไกลขึ้นได้แบบสามารถตัดหญ้าจากไกลได้ เห็นว่ามันจะมีเหลี่ยมขึ้นมา
สี่เหลี่ยม อ๋อ อ๋อ โอเค งั้นฉันขอซื้อ
ตอนนั้นแนะนำให้ซื้ออัปเกรดแรกกับ โอ พี จริงอ่ะมินดี้ซื้ออัปเกรดอันแรกอ่ะ ไม่ไม่กด buy max ก็คือใช้เงินทั้งหมดซื้อ เออคราวนี้ลองเก็บหญ้าดิ
ดูนี้นะ อันนี้
เยอะป่ะ
เออ เยอะโคตรโอพีอ่ะ
ทุกคนเกมนี้ง่ายมากเลยอ๋อแล้วเมื่อเธอกด map นี่ก็จะเป็น map แผนที่กด map
ไหนมีอีกด่านหนึ่งด้วยเหรอ
เพิ่มกราฟิกดิเพิ่มกราฟิก เพิ่มให้เต็มอ่ะ เออ ทุกคนก็จะเห็นนะมันจะเป็น map อ่ะคราวนี้ลดกราฟิกลงลดกราฟิกลงเดี๋ยวแรกเดี๋ยวแรก
โอเค อันนี้คือ
ลดกราฟิกลงมันที่เดี๋ยวแรกเดี๋ยวแรก อ่าเราแนะนำให้อัปเกรดอันแรกไปเรื่อยๆ โอพี
โอเค
เกินทุกคน
ฉันมีโคตรเยอะละ
เกมนี้ level up อย่างง่ายดาย
ไหนจะได้ billion ปะเอาใช่
อืม
อันนี้อันแรก
มีอัปเกรดอันแรก by max เลย
โอ้โห โคตรแพงแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร
เราเสือแล้ว โอ พี เกินดูดูแล้วเก็บนะ ดูดิเยอะป่ะมันดีเยอะป่ะ
เยอะ
เออทุกคนเยอะจริง แต่เราไม่รู้นะว่า grass cap คืออะไรอ่ะเราก็งงเหมือนกัน โอเคเราจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้น
มันเริ่มแพงขึ้นแล้วก็แพงขึ้นแหละ แต่ไม่เป็นไร ยิ่งแพงขึ้นยิ่งดี เพราะว่าพวกเรายิ่งเก็บหญ้าอันเดียวได้ น่าจะ
ดีเราวิ่งเร็วขึ้นเนาะโห
พันห้าพันล้าน
ไอเสือแรกเสือแรกดูดิพวกเราวิ่งเร็วเยอะมากเลยอะเนาะ
ค่ะวิ่งเร็วอยู่
หมายถึงเราอะ
เรานี่แหละวิ่งเร็ว
ดูเราก่อน ทุกคนวิ่งเร็วขึ้น
แข่งแข่งแข่ง ตรงนี้เธอมาอยู่ตรงนี้
สามสองหนึ่งไป
เราเดินช้า
เพราะเราซื้ออัปเกรดวิ่งเร็วไง
ฮะเปลือง
อันนั้นทำให้เราซื้ออันแรกสุดอะ โอ พี เกิน
ก็ซื้ออันแรกสุดอยู่แล้ว
ไปลองเก็บลองเก็บ ดูดีอ๋อก็คือว่าเก็บยาจะได้ เอ็กซ์ พี ไปด้วย
เวลสิบ
เธอสามารถเห็นตรงด้านข้างได้
โอ้เขาโคตรเท่
แล้วทำไมของเราไม่โชว์ว่าเราได้ เราได้ดอกอ๋อเรา level up เออคราวนี้ที่เราจะทำก็คือ
โอเคแพงละ คนเนี้ย
คราวนี้เราเก็บได้เยอะมากดูเราดีมันดีเราได้ยาเป็นล้านนะ
ถ้าเธอเธอ
เราแนะนำให้อัปเกรดอันนี้ให้หมดเนาะ
จริงเหรอ
ใช้เวลที่ได้มากดอัปเกรด max เออคราวนี้เธอลองเก็บดิ อืมคราวนี้ลองอัปเกรดอันแรกสุดดิ เขามีเป็นล้านแล้วแน่ลองอัปเกรดกด buy max ก็คือทั้งหมดเออดูดิ ลองเก็บเยอะป่ะทุกคนเกมนี้ง่ายเกิน
เยอะอะเอ้ยดูดิ ง่ายเกินอ่ะ
อ๋อสามารถเห็นบนข้างตรงนี้ได้ไม่ได้ข้างหลังอะว่า
ง่ายมาก
อ๋อถ้าเวลหนึ่งร้อยก็สามารถตันอันนี้ได้โอเค อัปเกรดอันแรกโอ้โหดูนี่นะเราได้เป็นล้านแล้วว่าทุกครั้งที่เราเก็บอะอัปเกรด max อันแรกเลยอัพแล้วเนาะลองเก็บดิลองเก็บอันหนึ่งดิ
โอ้โห
อ่ะแล้วก็เสื้อนี้ด้วยมันดิ
เร็วมากเลยอ่ะทุกคนคุ้มคุ้ม
อัปเกรดอันนี้มันได้แล้ว
อันนึงมันแบบ
อันนี้อัปเกรดอันนี้ให้ตันเธอจะได้ level up เยอะขึ้นนะคะกด buy max อืมดูดิลองเก็บอ่ะ เก็บดิ level up เร็วขึ้นนะ ปะ
เออจริง
อ๋อเมื่อเราเวลสามสิบเอ็ดเราสามารถ rebirth ได้แต่ทำไมมันไม่โชว์ข้างล่างหน้าจอเรา
เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นโคตรเยอะ
อัปเกรดอันแรกไปเรื่อยๆนะทุกคน
ขอดูคนเทพๆเก็บได้เท่าไหร่โอ้โห
ไปไปมันได้เก็บดิเก็บ
คนเทพๆเก็บได้โคตรเยอะ
ก็ต้องแน่อยู่แล้ว คิว ที นะ
อืม เยอะแล้วเราคงให้ฉันซื้อหน่อยนะ
อันแรกสุด
เรารวย
อืมย่าเธอก็จะสิบสองสองเจ็ด นี่โอ้โห
ยิ่งซื้อไปเรื่อยๆพวกเรายิ่งเทพเนาะ
อืมอ๋อแล้วก็อย่าลืมอัปเกรดย่านี้ด้วยนะ อัปเกรดอันยำเดะ
ทำไมอ่ะซื้ออันนี้ซื้ออันนี้แล้วมันได้อะไรอ่ะ
เออ ก็เพิ่มเงินที่ได้จากย่า ซึ่งเธอสามารถเวลได้เวล stat point จากการเวล up นี่แหละ อย่างที่มันบอก stat point ดูดิ เพิ่มอย่างเยอะแล้วก็อัปเกรดอันแรกสุดอะ ดูดิมันดิเธออัปเกรดอันแรกสุดดิ กด buy max
รู้ โอเค เราคือแบบโคตรเทพอะเราซื้อได้รัวๆเลยอะตอนนี้
อืมตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือเวลสามสิบเอ็ดเนาะใช่ไหมเพื่อที่จะ rebirth
อืม โอเคมันแพงขึ้นแพงขึ้นแต่ว่าพวกเราไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงอ๋อตกใจเนาะ อ๋อมดีเพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ได้ด้วยตรงนี้มันดีเพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ได้ตรงนี้เธอเพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ได้ยังอ่ะ
ฮะ
เพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ได้ด้วยจะได้ level up เร็วๆ
อันนี้เหรอ อันนี้นี่นะ
อ่าไม่อันเออเอออัปเกรด max เลย
โอเค
โอเคคราวนี้ก็จะเร็วขึ้นดูในการ level up อ่ะ
เออในการเวล up เราตอนนี้เวลยี่สิบแล้ว เออเออยัง ยัง ไม่เวลยี่สิบโอเคเวลยี่สิบแล้ว
นี่
คง
โอเคมันได้ทางนี้ทางนี้ ตามมาอัปเกรดอันแรกสุดเลย
โอเค เพลงดังมากเลยฉันเพิ่งมาใส่หูฟังอ่ะ
เอ่อปิดเสียงนี่ปิดเสียงปิดเสียงนี่
รีเสียงแล้วหนึ่ง
ปิดเสียงแล้วปิดเสียง โอเคทุกคน เอ่ออัปเกรดอันนี้
โอเคซื้ออันนี้กันทุกคน เฮ้ยอยากรู้ว่า มันจะไปถึง billion ปะ
ก็ต้องไปถึงอยู่แล้วล่ะมันดิ
อ๋อไม่ อันนี้ ไหนเราลองเก็บจนถึง billion สิ เออไม่ดีกว่าพวกเรา ใช้เงินให้กับอันนี้พวกเราก็ถึง billion อยู่แล้ว
อืมเก็บดีโอพีมากเลยเนาะ
เออแบบ แป๊บเดียวแล้วก็ไล่แบบ แสนแสนแล้ว หมื่นล้าน
แต่เธอสังเกตป่ะว่าอัปเกรดมันแพงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเธออาจจะงงว่าอัปเกรดไปต่อยังไงก็คือ level up เนี่ยแหละก็สามารถอัปเกรดอันนี้ได้เธอเห็นปะ
อืม
เราแนะนำให้อัปเกรดที่ เอ็กซ์ พี ที่ได้นะเด็ก
โอเค เอ็กซ์ พี ที่ได้อัปเกรดตันเลยเนาะ อัปเกรด max เนาะโอเค
แล้วเธอก็จะ เออได้ เอ็กซ์ พี อย่างรวดเร็วแล้วก็เอา เอ็กซ์ พี ไปอัปเกรดแล้วเธอก็จะ โอ พี ขึ้น
อันนี้นะ
อืม
โอเค
อ่าเก็บต่อเก็บต่อ
นี่เราได้โคตรเยอะเลยอะ
โอ้เรา level up เร็วมากเลยอะแต่เราไม่รู้นะว่าอะไรอยู่บนหัว
อะไรอยู่บนหัวอะไร คนนี้ก็ยังนูแต่ว่าเขาโคตรเทพ เร็วๆอ่ะ
อืม
เขาเทพเร็วมากเลยอ่ะ มันยังเขียนที่หัวเขาเลยว่าหนึ่ง นูอ่ะ
น่าจะยังน้อยนะ เพราะว่านึกดูดิในเกมเนี้ย มันน่าจะถึงหลักสิบเอเลี่ยนอะ
เออแล้วเราจะได้อะไรถ้าเกิดพวกเราเอออันนี้ขึ้นนะ
อ๋อรวยขึ้นไง
อ๋อ
อ๋อถ้ามีอ๋อเท่าไหร่แล้วมันได้ขั้นบนอ่ะอ่าอัปเกรดทั้งหมดเข้าไปในยา
โอเค เราได้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ลองเก็บดิ ได้เยอะเกิน
จริง คนนี้วิ่งโคตรเร็วเลยอะ เออคนนี้แย่งอ่ะ เขาไม่ไปฟาร์มที่อื่นหรอ มันมีแค่ที่นี่ที่เดียว
เยอะมากเลย
เค
เราคิดว่าเราจะอัปเกรด เอ็กซ์ พี ทั้งหมดไปดีกว่า สำหรับเรานะ
อืม ถ้าเกิดฉันเหลือ ฉันก็จะไปอัปเกรด เอ็กซ์ พี เมื่อกี้ฉันนั่งทำ
เราจะเป็นพระเจ้าแห่งหญ้าให้ได้นะทุกคน
ฮะ พระเจ้าแห่งหญ้า อันนี้คือตรงนี้ห้ามมีหญ้าเลยเหรอ
เราไม่ยอมเวลอัพสักที
คือตรงนี้ห้ามมีหญ้าเลยเหรอ อันนี้คนละหน้าจอกันเหรอ
อืม ไม่รู้
น่าจะใช่นะ เพราะว่าเธอวิ่งไปหาอะไรไม่รู้อะ
เออใช่คนละหน้าจอมั้งแต่ว่าดูดีได้เยอะมากเลยอะ
แบบแบบเดียวก็แสนแสนล้านล้านอะ โอเค อันนี้ยังไม่ถึงล้านหรอก
แล้วว่าสามเอ็ดแล้วนี่เราไปไหนตอนนี้ไง Prestige อ๋อสามารถ
อาโทเวลสามเอ็ดแล้วเหรอ
โอเคเราเรากลับไปนูบเหมือนเดิมมินดี้แต่เรา Prestige อะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือรีเบิร์นนี่แหละ
ไหนแล้วเธอขอดูหน่อย ไปไหนอ่ะ
นี่ไงแล้วกลับมานูบแล้วมินดี้โดโดโดข้างหลังอะ แต่ว่าเรา Prestige
อ่ะเธอเก็บ เธอเก็บอันนึงดิ
แปดสิบสองนะเพราะเราอัปเกรดตรง Prestige แต่อัปเกรด reset หมดแม้แต่เวลก็ reset เหมือนกันนะมินดี้
จริงเหรอ แล้วพวกเราทำไงอ่ะ
เออแต่ว่า Prestige มันจะได้ point ไปอัปเกรดอะ
Point โอเค จะอัพทั้งหมดให้กับอันนี้ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ฉันอัพได้สามอันเลยอะ
เดี๋ยวขึ้น อัพ เอ็กซ์ พี ไปให้หมด อืม แล้วเราก็จะ rebirth เหมือนเราได้
โอเคได้ อุ้ยดูดิเราคนรวยเลยอะ รับเกรดให้ เอ็กซ์ พี เดี๋ยวเอาไว้ไปอัปเกรดอันนี้ โอเค
อ๋อ ตกใจนึกว่าเธออัปเกรดเลย เร็วเกิน อ๋อนึกว่าเขาคนอื่นเขา โอ พี เพราะเขา prestige บ่อยไง
อ๋อ
ถ้าเราว่าสับเอ็ด prestige ได้มันเย
ไอเธอมีเยอะจังเลยอะ
ดูข้างบนอ่ะเพื่อดูว่า prestige ได้หรือเปล่า
ยัง ทั้งหมดให้กับ เอ็กซ์ พี แล้วก็ ทำต่อ โอเค ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เรา เทพยังไม่เทพเรายังนูบอยู่ แต่ว่าเราต้อง อุ๊ย เวลสามเอ็ดแล้ว
โอเคตามลงมาดิตามลงมาพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตรงเนี้ยกดไปเลยเพื่อจะได้ยี่สิบเก้าอัปเกรดพอยอีกอันหนึ่งอะฟ้าฟ้า
นี่เหรอ โอเค
ปุ่มเหมือนซื้อแต่ว่าที่จริง prestige กดเลยกดเลย
นี่เหรอ โอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค
อัปเกรดอันนี้ทั้งหมด แล้วเธอจะอัปเกรดเอ็กซ์
อันนี้ทั้งหมด
พี อ่ะ เธอจะอัปเกรด เอ็กซ์ พี ก็ได้นะ เอ็กซ์ พี อ่ะอันเนี้ย
ฉันอัปเกรดอันนี้ แต่ว่าฉันอัปเกรด เอ็กซ์ พีได้ด้วย
อ๋อเลขสี่อันโอเคอัปเกรด เอ็กซ์ พี ดิ อัพยังอ่ะ
โอเค อัพละ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
มันมีคริสตัลด้วยบ๊ายบาย